ครับช่าแตครับ่แตนค่ครับชางแคานนค่ังรสวัสดีพี่ๆสานักข่าวทุกสานักเลยนะครับสวัสดีครับชางงานวันนี้เพ่อแตงานก็เสียเชียร์ยดีใจครับวันนี้ผมได้มามนาะแบบเป็นส่วนหนึ่งคือถ้าในแคมป์นี้ผมเป็นส่วน,นในการนำเพลงนำเพลงนี้ออกมาเพื่อส่งแรงเชียร์ให้กับนักเบสบอล ทีมชาติไทยนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีที่แบบได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมชาติของประเทศชาตินะครับก็ดีใจมากครับตอนที่เอฟซีต่อไปทำการต้อนรับทีมเยอรมกัก็รู้สึกว่าดีนะครับดีมากดีมากแล้วก็รู้สึกเขาเรียกว่ามีแต่สิ่งที่จะแบบสิ่งที่ดีเกิดขึ้นนะครับผมรู้สึกได้ถึขขงพลังงานที่ดีของแม้กระทั่งที่ทีม เพราะว่าผมได้เจอฮีโร่ของคนไทยก็คือเป็นนักวอลลเยบ์บอลตัวจริงนะครับพี่เขาก็น่ารักกับผมมากๆแล้วก็ผมก็เผลนมากเลยครับทำต,ตัวไม่ถูกเลยแต่ว่าก็ผ่านไปได้ด้วยดีเพราะว่ามันอยู่เขาเรียกว่าด้วยพลังมวลมวลเพลงมวลแบบพลังงานที่จะส่งต่อให้กับพี่น้องคนไทยมันมันทำให้แบบเลยผมมีแพชชั่นในการทำงานนี้มากครับอยากให้พี่ฝากเชิญชวนแล้วก็ รก็เชิญชวนนะครับเชิญชวนพี่น้องทุกคนนะครับพี่น้องชาวไทยทุกคนแม้กระทั่งไทยกตามที่เป็นแฟน,ลลนบอลน,นะครับก็เชียร์นักกีฬาของพวกเรากันเยอะๆนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับไปฟังเพลงแล้วก็ร้องเพลงเชียร์แฟนบอลของเราเอ้ยร้องเพลงเชียร์ <laughs> <laughs> นักวอลเลย์บอ,บอลพวกเราด้วยนะครับองนี้เป็นนื้หางานคัดค้านชีรียโอ้่วงนี้พี่เอายิงแน่นมากเลยแบบ เป็นแน่นในเชิงที่ว่าดีมากๆเลยนะครับเราผมได้ทําสิ่งใหม่ๆที่ไม่ได้ทําผมได้ไปถ่ายหนังถ่ายซีรีส์ oh. ได้ทําอัลบั้มได้ได้ถ่ายโฆษณาอะไรแบบนี้ครับก็ดีใจครับดีใจมีแบบๆ้ม่งีเสเรยใช่ีคอนเสิร์ตเป็นเจสให้กับพี่เบิร์ดด้วยครับก็ดีใจครับเพราะว่าแกคือนี่อีกคนหนึ่งนะอุกคนหนึ่งที่เป็นศิลปินฮีโร่ของแบบ น้องๆของของพวกผมอะไรเนี่ยเป็นแบบเราเติบโตมากับเพลงพี่เบิร์ดได้เป็นส่วนหนึ่งในคอนเสิร์ตของพี่เบิร์ตก็เป็นความภาคภูมิใจของครอบครัวผมและครอบครัวรผมด้วยครับสามารถเข้ากันทำงานร่วมกันได้ไหมครเพราะว่าน่าจะได้เจอกันแ,แล้วใช่ได้ผมเจอกับพี่เบิร์ดน่าจะช่วงนี้ไนดะ้จเจอเจอบ่อยอยู่ครับแล้วแกน่ารักมากๆแล้วก็เป็นกันเองกับผมมากๆครับแรกๆเราก็แบบเก่งนานะว่าเราเห็นแต่ในทีวีนะครับเราไม่เคยเจอตัวจริงพี่เบิร์ตเพราะเป็นแบบตำนาน ผมก็แบบทำใหดีวะแบบร่วงานพี่เบิร์ตแต่พอเจอตัวจริงพี่เบิร์ตก็แบบทำให้เรารีแหลกแล้วก็ทำให้เราสนุกไปกับตัวตนของที่พี่เบิร์ตเป็นน่ารักแล้วก็ม้กับผมมากแล้วแบบเอนจอยสนุกครับสนุกมากเราสามา่าจะอยได้ไหมถาว่าผมอยู่ในพาร์ทไหนอะไรครับผมอยู่ในพาร์ทอ่เนี่ยจะเป็นอ่การแสดงอ่เพลงอ่าครเดิมใคนี่พูดว่าผมว่ารมว่ผมว่ม,ม, <c oughs> ม่าม่าผมว่าผมวผมว่ม่าผมว่มว่าผมว่าบม่ม่ม่ นะแต่ก็ไม่แน่จะมีอะไรที่มันเป็นเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์นะครับแต่ผมขอไปก่อนนะครับเพราะผมก็อาจะยังไม่รู้กัน,นครับก็จะเป็นเกมนี้แหละก็เดี๋ยวจะมีอัลบั้มใหม่ครับอัลบั้มใหม่ครับเป็นอัลบั้มใหม่ก็เร็วๆนี้แหละครับเดี๋ยวอัลบัมลบ้มล่าสุดเนี่ยก็เหลืออีกสองเพลงก็จะปิดแล้วแล้วปีหน้าจะได้ดูได้รอติดตามอัลบั้มหน้าครับถ้กจากอัลบัม้มแล้วเราทุกคนชอบเพลงอีกทั้งไหมก็ไม่แน่ครับถ้าอัลบั้มที่สองเสร็จก็อาจจะมี เป็นมินิคอนเสิร์ตร่วมเชิญผู้คนเข้ามาสัก50คนแล้วก็ทำเราเรียกว่าทำแกงกรแนงสม้อแล้วก็กินข้าวด้วยกันอะไรอย่างี้ง่ายๆครับงั้นเดี๋ยวเราให้ตปีนี้ฝากผลงานแบบที่เราจะได้บะสมในปีนี้และปีหน้า,นานอันดับแรกก็ฝากผลงานนะครับที่ผมได้ร่วมกับมาเกสโกล่านะครับทำเพลงนี้ขึ้นมา To Be The ะแชมเปี้นะครับก็เป็นเพลงเชียร์ นักลเลย์บอลทีมชาติไทยนะครับแล้วก็เร็วๆนี้ก็จะมีคอ,อนเสิร์ตนะครับกับพี่เบิร์ตภงชัยไม่นตจนะครับแล้วก็อาจจะมีหนังซับเปลเรสองแล้วก็อาจจะมีอะไรให้ทุกท่านได้ติดตามกันนะครับขอบบคคุณมากกรั้ <c oughs> ไม่มีครับไม่มีหรอกเพราะว่าเ <c oughs> ขาได้ <c oughs> อบ <c oughs> อกแล้วนะครั <c oughs> บเขาโพสต์ไปแล้วแต่ซีรีส์ตัดได้ครับผมผมไม่ได้แสดง ก็เหมือนแบบประชาชนดีกว่า